วันนี้เนี่ยฉันจะพาพวกนายมาทำตะหลิวจิ๋วกัน เนื่องจากได้มีหลายร้อยหลายพันคอมเมนต์บอกกับฉันว่าอยากจะ ดูตะหลิวจิ๋วและฉันก็จะทำให้ดู และนี่ก็เนื่องในโอกาส ผู้ติดตามครบ 10,000 Subscriber เนี่ยฉัน ก็จะทำจากทองคำกันเลยทีเดียว เพื่อเป็นการฉลองให้แก่พวกนายที่มาเสียสละเวลามาติดตามฉันนั่นเอง และเนี่ยฉันก็ต้องใช้ความร้อนในการลน ให้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะฉันเห็นช่างทองเขาทำกันฉันจึง ลอกเลียนแบบบ้าง และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการเคาะขึ้นรูปนั่นเองและฉันก็ตอกเข้าไปเรื่อยๆด้วยค้อนจิ๋วที่ฉันอุตส่าห์ไปตัดครึ่งมาให้มันจิ๋วนั่นเองโอ้พระเจ้า เห็นไหมเนี่ยฉันก็ต้องตอกไปเรื่อยๆ ด้วยความเร็วที่คงที่เพื่อที่จะไม่ให้ชิ้นงานของฉันเนี่ย ผิดแปลกเสียรูปจนไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองโอ้ my god เห็นไหมฉันก็ตอกไปเรื่อยๆตอกไปเรื่อยๆพวกนายก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนี่คือการสะกดจิตอย่างหนึ่งนั่นเองโอ้พระเจ้า เห็นไหมนี่ฉันก็ทำการพลิกไปพลิกมานั่นเองแล้วก็ทำการตอก ไปเรื่อยๆอีกเช่นเคย โอ้ทำไมคลิปวิดีโอฉันเนี่ยทำไม่ตัดออกให้มันสั้นกว่านี้เนี่ยโอ้พระเจ้า เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มที่จะเข้ารูปทรงแล้ว และนี่ฉันต้องใช้เครื่องเจียระไน ที่เขาเรียกกันว่าหินเจียมือนั่นเองโอ้พระเจ้า เจียตกแต่งให้มีความเรียบเนียน เครื่องเจียนี้มีชื่อว่า หินเจียมือ iMac นั่นเองราคาไม่แพงนะราคาไม่กี่ร้อยบาทพวกนายสามารถ กดในตะกร้าเพื่อไปสั่งซื้อกันได้เลยทีเดียว เนี่ยเห็นไหม ยี่ห้อนี้แหละ iMac เนี่ยแหละโอ้พระเจ้า ก็ถือว่า คุณภาพค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยทีเดียวโอ้ my god เห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ หลังจากที่ฉันได้ทำการเจียระไนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย และขั้นตอนต่อไปนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการใช้กระดาษทรายในการ ขัดเพื่อเพิ่มความเรียบเนียนให้แก่ผิวชิ้นงานของฉันมากขึ้น ซึ่งเศษทองที่ตกหล่นไปเนี่ยฉันไม่คิดเสียดายหรอกเนื่องจากว่าบ้านฉันรวยเนี่ยฉัน ซื้อทองเนี่ยวันละ หลายร้อยห่อเลยทีเดียวทองม้วนนะโอ้พระเจ้านี่ฉันก็เล่นมุกเป็นเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมหลังจากที่ฉันไปทำการทำให้มีความเงางามแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็จะ ได้รูปทรงประมาณนี้นั่นเองซึ่งวันข้างหน้านี้ฉันจะเอาไปทำประโยชน์อะไรเนี่ยก็ต้องคอยติดตามดูกันเลยทีเดียว เห็นไหมเนี่ยฉันคนให้ดูด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยแวบๆเลยทีเดียวโอ้พระเจ้า โอ้นี่มันเงาแวบๆโอ้มันจ้าซะเหลือเกินโอ้เสียงนักคอมต้องมาแล้วจังหวะนี้